สวัสดีค่ะ พบกับ TipTan React ช่วงชวนน้องติง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react รายการ Super Rice Energy Storing Season EP สอง ค่ะ
อืม
跃起来一点。
แค่ขึ้นมาก็หล่อแล้ว
ทำไมจ้าว เหล่ยเขามีความละมุนขนาดเนี้ยดูมีความอ่อนโยนอ่ะ
อืมแล้วแต่ละคนเขาก็ดูขี่ม้าเก่งกันนะ
เหมือนคุณชายอะเนาะ
จริงเออ feel มันได้
น้องเชียร์น่ารักมาก
一点不紧张，一点不紧张，乖，不信
ติดดี
我跟我的领袖已经非常熟了。这样，感觉我要内道超车了呀！你们太慢了，你们太慢了，能快点不？能快点不？我想感受
คือคนอื่นเงียบนะคือเขาพูดตลอดทางคนเดียวอะ
别奔腾了吧？这样，
拉住，拉住，用力往回拉，不要撞到前面的人。拉住，
อะ
拉往回拉，往回拉。
มาเยอะเหรอ โอ้ย คนนั่งม้าอย่างนี้อันตรายมากเลยค่ะว่า
哎呦喂，
เจ้าเลย
给我吓一跳！
ทำไมแบบทำไมเขาช้าจังวิ่งช้าอย่างเงี้ย
一个跟头摔出去。
อ๋อ
我就感觉我平时之前
เพราะเขาอยู่หลังสุด
那个弟弟
ม้าเขาอาจจะ
拉不回来，拉不住。
ม้าเขาอยากสะบัดเนาะข้างหลังคนรอก็รอไปอ่ะเออ
อ้าน่ารักอ่ะ
ชอบซุปอี
真的最
没了没了，
最后一圈了，
สาย
最后一圈了，
太阳下山了。
ชอบหุ่นใจสวนมาก
你看我跟小黑的感情多好，小黑，
อืม
走出来。
ประธานเริน
看我最后一圈，让你见识一下我的。
没了，什么最后一圈？
最后一圈吧，我一圈很快的。
อืม
不行，下来。
หัวใจไม่เป็นผล
ชอบสัตว์เลี้ยงของพี่เชิญแหละ
哇，你头好大呀！
เอ้ยโดนไปอีกดอก
快自己穿自己穿，不帮你穿了，快自己穿。
我来玩这个，它这个是歪的。
เล่นชิงช้าคนเดียวเออ
แม่บอกให้อยู่แบบนี้จะได้ปลอดภัย
เออรักษาชีวิตไว้เป็นยอดคน
另外一个所谓的新朋友培养一个信任，我不想他只是几个小时，我就觉得这个样子，
แต่ก็อยากให้น้องลองเหมือนกันนะอืมมาได้
เห็นอย่างนี้แล้วเขาคิดถึงแบบแนวสไตล์คาวบอยอะตอนแรกเขาไม่รู้สิ
เหมือนคุณชายว่าแต่ละคนเนี่ยแต่แต่ใจเสวยก็คือ เหมือนอ่ะเหมือนดาราที่เขาอยู่ที่เพื่อนะเถิงเตี้ยนอ่ะเออจำชื่อไม่ได้
รอบนี้เป็นตาสนุกกันจริงๆเนาะ
จริง
คือคือคนจูอะต้องแบบยิ่งเยาๆเอาอะ จะถูกตาถูกใจเขาอะเนาะ
ชอบแว่นของใจเซิร์นมาก ว้า
ไงมานั่งกันแถวนี้
有点脏，你是不是都拆剩了？
ฝามากเลย
慢点，慢点，很听话啊，不要翻身啊，慢一点啊，
ก็คือน้องเทียก็หล่อมากแบบหน้าใสอ่ะ
อืม
哎，像你跟我一样
แต่เขาหน้าใสกันทุกคนเลยเด้
เฮ้ย
喜欢跑步。
ประธานหาว
帮我拍张照呗，这儿啊，啊，
เห็นไหม
帮我拍张
อ๋อน้อง
เขาบอก
照呗，
นั่งจริงด้วย
แล้วเจ้าร่างเขาจำเสื้อได้
啊，
นางชอบสปอนบ๊อบ
等一会儿，
我看你咋下来。
嘿，
อ๋อ
野哥，我开始给你拍了，准备啊，你得摆好 pose 了啊，现在。好，看镜头在，
ไม่ไม่ดูเคน้องสิ
อืม
再来一个，
给我拍一张好看的我。
给你拍的跟白马王子一样，知道吗？
ไหนฉันสวยๆสักรูป
上去，Let's go。
อืมเขาเดินพายเรือกันแล้วเหรอ
ก็ตามแผนที่ใช่ปะล่ะ
อืม ว่าใครชอบรถเขาอ่ะ
哇！
ใจเซอร์น่าเกรงมากนะ
อืม
ดูมองไปดูสดอ่ะแต่สองคนนี้น่ารัก
จริง
一手一条。
拜拜。
OK，现在下去。
อุ้ยแล้วเขาขับกันคนละอันกันเลยอ่ะเอ้ยขับอุ้ยเรือเขาชอบพายปะเออพายคนละอัน
อืม อ้าย
อุ้ยเรืออย่างงี้เหมือนจะสนุกอ่ะเฮฟมันต้องแบบใช้ตัวเราเป็นตัวบังคับใช่ปะ
อืม เด็กน้อย
โอ้อุ้ยเธอ
เกือบแล้ว
เธอจมน้ำแล้วเมื่อกี้
哎呦，这个我农村出来的嘛。
โอเคงานอดิเรกของเด็กชายน้อยสองคน โยนหินเล่นไปจ้า
第一组选手
เคโอเค
อะกริ๊ง
来。
เหมือนเหอะโอ้ย
เฮ้ยก็ต้องเร็วกว่าแน่เลย
เหอรั่วนำ อืม
คือคือเราไม่รู้เขาถ่ายมุมไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าล่างก็มาเด้
看来洛洛要赢了。
อ่าโอ้สูสีกันมาก
เนาะ
โอ้อุ้ยเกือบแบบ
โอ้ย เหมือนเรือจะบิดโจมากเลยเมื่อกี้
洛洛赢了，洛洛赢了，
รั่วชนะ
อ่า
何洛洛胜利了。没了。
ไม่น่า
แต่เรือนี้คือแบบน่ากลัวนิดนึงนะถ้าทรงตัวไม่อยู่ก็คือพาจมอ่ะ
อืม
โอ
哎，别撞了，别撞了！
้ เฮ้ยเขาพายกันเร็วมากเลย
จริง เส้นสือกวยชนะแน่นอน
电子光光明啊！出发！
ชนะจริงๆด้วย
เป็นหาวนี่สีจะแบบ
哇，跟教练比，
นั่นดีจะเอาแข่งกับครูฝึกเลยอ่ะ
นั่นดิ
จะได้ไหมอ่ะ
要好，加油！
โอ้
วิเขาพายเร็วนะเฮ้ยเฮ้ยเหรินหาวชนะว่ะท่าทาง
กล้ามขึ้นละ ผู้ฝึกเขาออกให้หรือเปล่า
อุ้ยไม่รู้ดิเอาสูสีไหม
这个我我觉得差不多哎。
โอ้เฮ้ยเวลาเห็นอย่างนี้คือแบบเขาพายเร็วกันเนาะเห็นไหม
ไอ้สาย คือไม่ใช่คนจริงจังมาก
จริง
แต่หน้ายายสายอ่ะเดี๋ยวดูดูสนุกอ่ะเออ
ได้แข่งแหละเลยสนุก
เป็นคนที่ทำให้โลกดูสดใส
哇，
อันนี้จะเป็นกิจกรรมของคนยังไม่เล่น
报告，你全抱在那个草上面，人是黑的，是他精心给我拍的，拍了五分钟，没好，你看得见谁吗？看得见。
ก็แดดมันไม่ค่อยมี
ใช่มันก็จะมืดตามระเบียบไปแล้ว
哇，他们人呢？他们现在跟小学生混在一起，要不要看他们跟小学生比一下？嘉哥，你们跟小朋友比一下呗。
ไหนเด็กประถมอ่ะอ๋อยอะ
อืม
参加比赛去看吗？
谁要比赛？
อยากให้อินทวันมี moment แบบเนี้ยไม่ใช่แบบ
走了走了。
เป็นทูตวัฒนธรรมของจีนอ่ะ
哎呀，就知道欺负小学生。
ดูสิเขาเล่นกันอ่ะเราเห็นว่าเขาสนุกกันมากได้ปลดปล่อยอ่ะ
他们也就能欺负欺负小学生。
จริง โอเค เด็กก็สู้นะเว้ย
เฮ้ยแต่ก่อนเขาก็เคยเป็นอนาคตของชาติป่ะ
จริง
น่ารักอ่ะ
โหไม่รู้จะเชียร์ทีมไหนเลยอ่ะ
คนนี้ก็ดูเด็กเหมือนกันนั่นแหละ
เออ
โอ้โห
โอ้ยเด็กเขาก็สู้เด้อ
น้องก็จ้ำเลย
加油！加油！
加油啊！加油！
ใครนำอ่ะ
ถ้าเด็กดำนี้แบบหายนะ
这是什么战况啊？谁是小朋友，谁是他们，我都看不出来。我你妈一点过来，我觉得这里下去我就没了。
นั่นดิ เอออันนั้นคือใครนำหน้า
เออ
你看他还挡别人，什么人？
ว้ายโอ้โอ้เจ็บ
ใครมาชนกันโดยที่ <laughs> ฝ่ายของไรท์ชนะนะดูดูไปแล้วเนี่ย
对不对赢嘛？
ถ้าไม่ชนะต้องแบบเปลกอะไร
เออ เด็กน้อยก็แบบ มาเรื่อยๆอ่ะ
จ้าว เหล่ยเป็นคนที่เงียบๆเนาะแต่แบบ
อืม
คอยดูแลคนอื่น
เพราะว่าเวลาเห็นของกินแล้วแบบอืมมันต้องแซ่บแน่นอน
来啦！我来喽，我来喽！
อืม
我们要先点这个吗，老师？
แคมปิ้ง
火是一个美好的象征，所以说咱们在吃晚饭之前，先把火点。
แต่จะมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นเนี่ย
那得美好吧？
เหรอ
อืม
哦，来，搭把手来啊！众人拾柴火焰高。
เขาจะช่วยกันจุดไฟปะ จริงๆด้วยอ่ะ
三、二、一。
โอ้ มือเขาใส่น้ำมันไว้หรือเปล่ามันพุ่งอะไรขนาดนั้นวะไฟ
นั่นดิ
来，星光大道。
司仪先走啊！第一名周正南，第二何洛洛，没错，来第三位，
น่ารักเนาะ
感谢各位兄弟的陪伴，不用谢，快来快来，来来来，
อืม
不是不是。
今天帅到爆胎的翟小文，斗流士，
<laughs> ดูสายตาเขาดิ
今天是摄像师。
สำหรับเราอะสายเสวยเขาน่ารักมาก ไม่รู้ดิเขามันมีอืม
哎，
เรียกว่าอะไร ออร่าบางอย่างอะที่ทำให้เราเออคนนี้นี่แหละ
全员到齐，入座入座，坐吧，各位坐吧，自己家，别客气。
คือคนนี้จะเป็นเมนเราอะ
อืม
请坐。我想吃西瓜汤。
满汉瓜席，烧烤等一下走。
等一下。
บรรยากาศอย่างเงี้ยเขาชอบอ่ะ
เนาะดูแล้วผ่อนคลายมากๆอะ
จริง
ดูแล้วเฮ้ย ทำไมชีวิตเขาดูสนุก
你们吃吧，不要吃不辣的。
แบบ slow life อ่ะทำแบบไปเรื่อยๆเออปิ้งย่างกับเพื่อนเงี้ยแล้วก็กินแบบ
เออ
里面没京味儿，里面没京味儿。
ร้อน
出来了，出来了。
ๆจนไม่เข้ากับเนื้อ
哎呀，把何洛洛跟厨艺有关的。
อยากยังเห็นยังเห็นไส้เขาอีกรอบอะ
二三四五六七八九十十一十二。
ทำไมอ่ะ
มัน ใครแต่งกุชชี่ไม่แน่ใจ มันใช่ไหมประมาณนั้นอะ
这样的，我去你把锅关了，不要服了。他上晚
อ๋อ
รู้เรื่องว่าทำกับข้าวให้
เหอ ลั่วลั่วอ๋อเขาเข้าใจแล้วนี่ใช่ไหมที่เขาบอกว่าอย่าให้เหอ ลั่วลั่วเข้าใกล้กับข้าวอะไรเงี้ย
เออ
有什么可以漱口的吗？
越吃越咸呐，
เก็บใจขึ้นสมอง
好咸，
这是何露露做的。
哎呦，何露露，你让一开吧，求求你了，求求你了，
เออ
相信我，
กลัวความทรงจำนั้นจะกลับมาอีก
求求你了，你这
จริงเฮ้ยแต่มัน
ครั้ง
边吃边烤的大小。
ก็มีซอสอยู่แล้วบางทีอาจจะไม่เป็นไรก็ได้มั้งเขาแค่ทาไม่ใช่หรอ
大
你帮我家里有吗？
ดูพ่อด
我防止家里面真的
ิ
你就拿给我，我给你烤个完事儿了就可以。
有嗯，
เหยาเชินเหมือนเหมือนหมูอ่ะ
给你烤的。
อืม
你往那边，我从这边往这边伸，从我这边往这边伸，从我这边对，往这边伸。
อืม
快快快，得动起来呀！
อ๋อเขาเปิดเพลง
站着站站着站着，加速加速加速！
ไอเราก็คิดว่าของตก
นี่แหละเลยเราอยู่กับเพื่อนก็ประมาณนี้แหละ
จริงเอออยู่กับเพื่อนเราต้องใส่ความแบบเออเต็มที่ของเรานะบ้าๆบอๆก็เข้ากับเพื่อนได้อะไรเงี้ย
ความแปลกมันมันเกิดขึ้นเสมอ เออ
哎呀！
เออเปิดร้านขายของแล้วตอนเนี้ยเออ ร้านขายเนื้อไปดิ
น้องเจีย เรารู้จักน้องเจียตั้งแต่ที่เขาเล่นเล่นซีรีส์กับพี่จ้าแล้วก็เศร้าเสือ
你是山峰吗？
เรื่องอะไร
加油
อืม
加油！
อะไรนะ
ฮ่องเต้น่ะเหรอ
เออฮ่องเต้ที่รักไหม
อ๋อเขาแสดงด้วยนะ
อืม
เขาไม่รู้วะ
你不是把火腿肠给吃了吗？
没有，我的给他了。
你吃这个，我烤的
什么东西？
骨肉相连，
你先吃吗？
我吃了。
好，我知道。
不是，你给他留着，我那带给他。
สองคนนี้เขารู้จักกันมานานเลยไง
เหรออืมแปลว่าเขาต้องสนิทกันมาก
สนิทกันมาก
สนิทกันตั้งแต่ก่อนเข้าช่วงไหมหรือว่ายังไง
ก่อนหน้านั้นอีก
ก่อนเข้าช่วงอยู่เหรออืม
放走了。
来来，那边。今天下午你们骑马的时候陪他玩。
是这里面养的吧？
哎，我问那个叔叔他们，他们说就是也是野猫。
的时候，我们今天出发了。
我们出发前拍一张拍那个吧。
อ๋อ เอารูปนี้เหรอ
这是野哥一个人在玩，知道吗？
มึงคิดว่ารูปถ่ายเดียว <laughs> คนแบบมืดไปหมดเลย
曝光了。
<laughs> แบบเห็นหน้าขาวแค่คนเดียวอ่ะ
然后是底车成员的集体自拍。
อ๋อตอนนั่งรถอันตอนนั่งรถ
ต้องพอเรามันเก็บรูปง่ายไง
อืม มันถ่ายแล้วมันได้รูปเลยเนาะ
อืม
啊，只是开玩笑的。和帅气的甲车自拍。
哪儿的？
上面那个。
确实是我，确实是我。
ทำไรไถนาเลยเลยค่ะเป็นอย่างนี้นี่รูปนี้
根本不知道是。
นี่คืออะไรอ่ะ
他叫根本，我叫不认识。谁帅我
โอ้ Transformer ปะ
顺利的到达马场，准备骑马。
บับเบิ้ลบี
好，
ดับเบิลบีบับเบิ้ลบีไม่ช่างชื่ออะไรก็ช่างลืมแล้ว
漂亮啊！
骑马中，请勿拍摄。
马是不能用闪光灯的，因为它很容易就受到惊吓。
好，这一场是大家准备下水的时候。
三二一。
โอ้ยสวยสวยสวย
男仔不划船。
我在向我们摄影大师刘老师学习他的打水漂的技术。
你终于骗出来了。
然后九点二十，就是我们此刻。
来烤串的，
ถ่ายกันอีกรอบวะ
照样吃西瓜的，
照样吃西瓜的
烤肉的烤韭菜的，
也没有那么难吃。
光光逗猫的。来，喝口水。
水在这儿。
วันนี้แมวได้กินดีแน่นอนอ่ะ
ใครจะพูดเลยว่า Zhai Xiaowen นะชอบแมว
อืม
这个是我们集合在一起。
这个点火仪式，哇，拍的非常有艺术啊！这个火好像我们那个 R I S E 的标志闪电啊，
是吗？快点，快点！
哎，真的真的，哇，闪电一样，好厉害！
ทำไมเขาถึงอึ้งขนาดนั้น
大师不愧是大师啊，连火的形状都能控制。
哇，有点像，真的像哎。
เขาอยากเห็นบ้างอ่ะ
来照一张，
三、二、一。主要是我们十一人一起点的。
我觉得今天最难忘的是我们的那张照片，
อ๋อ ไอเรือไฟนั้นใช่ไหม
上面的那 R I S E 领标，真的是意料之外。那一瞬间真的是觉得天意。
我想到了那个当时我们在创造类似的那个篝火的一个感觉，也是一种缘分，让我们所有人走在一起，让我们能够映照出曾经大家的过去，能够相互依靠着彼此的现在，能够创造今后的未来。我觉得就是很好的一个契机。
我们创作其实感受了生活，你也才能得到更多新的灵感。
我觉得其实蛮开心的，因为大家其实十一个人能完全凑到一起，其实蛮不容易的。因为大家每天都有自己要忙的事情，大家能就是放下这些工作，然后就什么都不去想，然后聚在一起玩，还是很开心的一件事情。
还是挺开心的，我今天该玩的我都玩了，
过程里做了很多事，真的是放松了。今天出来的时候，我们是放开自己去玩，所以大家都会看到不同的一面，让我们更加的去贴近自己。
大家如果是一块出来玩的话，会是什么样的话？今天其实我们也是第一次经历。
开启了我们更多有可能的第一次，今后会有更多的可能。
我觉得这种肯定会促进我们一些更好的一个默契，包括团魂上的东西。
ก็จบแล้วนะคะกับการ React รายการ Super Light Energy Soaring Season อี พี สอง ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือเราอะดีใจมากว่าตอนที่เราเริ่มทำอะแล้วก็คือเราอะอยากรู้ว่าจะมีคนดูเยอะไหมเออ
อืม
คือเขาจะสนใจไหมที่เราอะทำ reaction แล้วคือพอเราไปดูยอดวิวอะไรเงี้ยเรารู้สึกเฮ้ยเราประหลาดใจมากไม่คิดว่าคนจะดูเยอะแบบนี้
จริง
แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบใจฟูอะที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าเออเนี่ยทำแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
อืม
เรารู้สึกว่าเออเขาพร้อมที่จะ support เราใช่ไหม
อืม
อืมแล้วก็คือ อี พี เนี้ยเรา react แค่ อี พี เดียวเพราะว่าคนคอมเมนต์อะบอกว่า อี พี แรกกับ อี พี สองมันต่อกันใช่ไหม อี พี สาม อี พี สี่มันก็ต่อกัน
ใช่
เราก็เลยจะปรับใหม่ คือ อี พี เนี้ยเรารู้สึกผ่อนคลายมากกว่า อี พี ที่แล้ว แล้วก็รู้สึกถึงจิตวิญจิตวิญญาณของทีมวงไรอะ
อืม
มากกว่า อี พี ที่แล้วด้วย
ใช่
เวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันดูมีความสุขอะเออเขาดูสุขสนานดูเป็นแบบชีวิตวัยรุ่นอะปกติ
แบบได้ปลดปล่อยอยากทำอะไรก็ทำแบบผ่อนคลายเล่นกับเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ชอบนะ
แล้วก็เราได้เห็นได้รู้นิสัยของใครหลายคนอะว่าเป็นยังไง
อืมใช่ใช่
คือเจ้าเหลยจะเป็นคนที่เงียบกว่าเพื่อน แต่ว่าเขาจะคอยดูแลเพื่อนดูแลคนอื่น อือฮึนานๆเองอะอืม เห็นมีมุมที่เขาแบบน่ารักอะที่เขาเอาไส้กรอกไปให้แมว
อือฮึ
อืม เรารู้สึกว่าเออแบบพี่เขาก็มีมุมนี้ เอ้ยน้องเขาก็มีมุมนี้อ้าวมีมุมแบบน่ารักอ่อนโยน
อือฮึ
แต่เจ้าร่างน้องเป็นคนที่เด็กที่สุดไหม ใช่มังเน่หรือเปล่า <laughs> เราจำไม่แม่น
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
แต่ว่าน้องน่ารักมากคือแบบมองยังไงก็เด็กน้อยอ่ะเออสำหรับวันนี้นะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอจบการ react เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ